สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง WindBreaker ตอนที่ 7 ค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะก็คือ Emotional Damage นะคะ <laughs> ของแท้กันไปเลยทีเดียว ก็คือ มันสะเทือนใจมากจริงๆ คือแบบ คือ จังหวะนั้นคือแบบเอาจริงๆคือ เชื่อว่าสุดท้ายอ่ะเราอัดคลิปทุกอย่างเสร็จหมดแล้วอ่ะก็ไปนั่งร้องไห้ต่อนะ คือแบบตอนที่พูดก็แบบโอเคคิดแบบทำตั้งใจแบบทำสงบสติอารมณ์และคิดว่าจะพูดได้แต่สุดท้ายก็ ไม่รอด อัดเสร็จทุกอย่างแล้วก็อยากร้องไห้ต่อคือจะเศร้าไปไหน <laughs> ก็คือไม่คิดว่าจะทำกับเราได้ขนาดนั้นนะคะสำหรับเรื่องราวของฮิรากิกับซาโกะเนาะ คือเราว่ามันเหมือนกับว่าด้วยความที่เรารู้สึกได้ว่าคือมันไม่ใช่เหมือนเพื่อนแบบเพื่อนเกลียดกันอะ แต่มันแบบคือเขายังแบบเป็นเพื่อนกันอยู่ยังมีเยื่อใยกันอยู่แต่ด้วยความเข้าใจผิดความไม่เข้าใจค้างคาอะไรต่างๆมันก็ทำให้เขาแบบ เหมือนมันยังแบบไม่เคลียร์กันอะ ส่วนคู่ต่อไปก็โทกาเมะกับซากุระ เนาะ ก็อยากรู้มากเลยว่าคุณโทกาเมะเขาคิดอะไรอยู่ <laughs> คือหน้าเขาดูนิ่งมากสายตาก็ดูนิ่งมากมันแบบ จับสังเกตอะไรไม่ได้เลยว่าความรู้สึกเขามันแบบไปในทางไหนอะไรเงี้ย และยิ่งมีตอนสุดท้ายที่ฮิรากิเขาก็พูดกับโทกาเมะว่าการที่ทำแบบนี้มันไม่ได้ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอ่ะ คือเราก็เลยคิดว่ามันมีเรื่องของแบบ นิยามความแข็งแกร่งอะไรด้วยมายิ่งเราเห็นการกระทำการดูแลภายในทีมของเขาที่แบบเอ้ยพอแพ้แล้วแบบ เท่ากับอ่อนแอแล้วไล่ออกจากแก๊งเลยเนี่ยอย่างซาโกะเนี้ยคือเราก็เห็นว่าเขาแข็งแกร่งอะ ชนะมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่มาแพ้ครั้งเดียวคือจะไล่ออกจากแก๊งเลย อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมมันก็ดูแบบสุดโต่งไปอะแล้วยังมีแบบอีพวกตัวกิ๊กกิ้วปักเจ๋วนั่งอยู่ข้างหลังอีกตั้งหลายตัว คือเรารู้สึกว่าพอวิธีแบบนี้มันอาจจะทำให้แบบ มันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แบบมีการแบบไปไล่ตีเด็กม.ต้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะมันอาจจะทำให้บางคนโดยเฉพาะคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แข็งแกร่งอยู่แล้วเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบ survivor อะมันรู้สึกแบบต้องเอาตัวรอดอะก็เลยแบบเลือกไปหาเรื่องเฉพาะ คนที่อ่อนแอกว่าตัวเองหรือเปล่าเพื่อตัวเองจะได้ยังชนะไงเพราะถ้าแพ้ก็โดนไล่ออกจากแก๊ง มันก็จะทำให้แบบ คนที่คุณไล่ออกจากแก๊งไปจริงๆเขาไม่ได้แปลว่าเขาอ่อนแอทุกคนคนที่ยังอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าแข็งแกร่งทุกคน แต่มันเป็นลักษณะการแบบการเอาตัวรอด เราก็เลยคิดว่ามันอาจจะแบบ มีอะไรเกิดขึ้นในอดีตมีปมหรือมี ประเด็นบาดแผลอะไรเกิดขึ้นในใจไหมที่มันทำให้แบบ เขายึดติดด้วยไหมกับวิธีการคิดแบบนี้ที่แบบแพ้แล้วต้องเอาออกจากแก๊งทันทีอย่างเงี้ย ไม่สนใจว่าคุณชนะมาอีกมาแล้วกี่ครั้งก็ตาม เพราะเท่าที่ดูแล้วเหมือนโทกาเมะเขาก็ดูเป็นคนแบบเหมือนจัดการอะไรหลายๆอย่างภายในกลุ่มนะ โชจิก็ดูออกแนวแบบ <laughs> ตื่นเต้นตลอดเวลาแต่จริงๆเห็นตื่นเต้นตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าในใจเขาคิดอะไรอยู่อยู่ดีเขาอาจจะแบบมีประเด็นอะไรเหมือนกันก็ได้ เนาะ ก็ ต้องมาดูกัน EP นี้ก็เปิดคลิปพูดยาวไปหน่อยนะคะเพราะว่า EP ที่แล้วช่วงท้ายคลิปก็คือไม่รู้เรื่องค่ะ emotional damage อยู่คิดอะไรไม่ออกนะคะโอเค <laughs> ก็ ประมาณนี้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาตั้งแต่กี่โมงออกเอ๊ะนี่อดีตเหรอ
カメちゃん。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 カメちゃんでしょ。
ごめんごめん。ぼーっとしてた。それじゃ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันน่าจะแบบฝังใจมากๆด้วยหรือเปล่า
やっとかよ。
เราว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาแบบ ดูแลแก๊งแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
すごい声援だね。今までの比じゃない。
ระดับรองหัวหน้า สู้กับเด็กปีหนึ่งจากต่างเมือง
さくらさん、
นึกบอกไปเดินขึ้นบันไดด้านข้างครับ
ようにね。
任せたぞ。
โอเค
さくら、
たくさん話してこいよ。
เอาให้รู้เรื่องค่ะ
は対話よ、さくら君。
そんなことできんのかね。それにしてもの高揚感だけじゃねえ。これが何なのかわからねえが。けどまあ
ศักดิ์ศรีพุ่งพลาดเพื่อพรรคพวก
よろしくお願いします。
ความรู้สึกมันการสู้เพื่อคนอื่น
任せろって言っちまったしな。
さっさと始めようじゃねえの。
くてもいいじゃない。早いってことは悪いことではないんだけど、物足りなかったりするでしょ。
หรือเป็นผลที่ทำให้เขานิสัยแบบพูดช้าๆด้วยหรือวะ
特に
<laughs> เกี่ยวไปหรือเป็นอยู่แล้ว
ゆっくり楽しみたいんだよね。
เขาจะสู้แบบไหน ใช้เกียร์แบบกระแทกหน้า อุ้ย โอ้ สีหน้าได้ที่เหมือนกันนะ
さくら。やることは昨日一昨日の喧嘩を見て分かってる。力の絶対信仰である獅子頭連、それだけの力があるからなんだよ。
ゆっくりがいいっつう割には
ยิ่งตำแหน่งระดับเขาอ่ะมันก็จะแพ้ไม่ได้อะ
早い
นี่ถ้าเขาแบบ
このスピードで
มีความคิดที่แบบเอ้ย คนชนะคือแข็งแกร่งอ่ะ
ってもらうから。
上等だ。
มันต้องแข็งแกร่งถึงจะชนะอย่างเงี้ย ไม่สู้ใส่เกียร์ <laughs> ไม่อันนี้ไม่ง่ายนะ
さくらさんが避けるだけで精一杯。まあ昔から獅子頭連の中じゃ。
คือมันไม่มีคนอื่นเป็นตัวท็อปเลยเหรอวะใจเย็น
これまでやった3人とは全くの別格ってこと。
ขนาดซาโกะแบบอยู่
やってる当 人が一番感じてると思うけどね。
top five นะ อู้ มา
もう
อิวโอ้
オスロからさ、
หน้าเป็นโรคนะ
さいって言ったよね。ほん
เขาหมายถึงความคิดหรือเปล่า
イライラしたよ。
ไม่ได้หมายถึงความสามารถ โอ้โหไม่ กระทืบเป็นมดเลยเว้ย โอ้ พวกมึงเงียบได้ไหม
え、もう伸びちゃったの？今の君の
เจ็บจมูกแป๊บนึง
にダサいよね。人に好き勝手言ったり、かっこつけたり、
ในแก๊งเธอปากแจ๋วเต็มเลย
あるやつにしか許されない。君が偉そうにできるのは強い群れの中にいるからで。
อันนี้หมายถึงคนในแก๊งตัวเองหรือเปล่า
風鈴の傘が割れれば静かになるみたいに。
一人じゃ。
อย่าจี้ปมเว้ย
ちょっと、まだ話の途中。
ไม่มีกฎข้อไหนว่าต้องนั่งฟัง
自由は力のあるやつにしか与えられない。でもお前には俺が、そう見えてるんだな。一番嫌いな人間に。だったらおめえには死んでも負けらんねえな。
โอ้โหอะไร
強いのは知ってたけど、こんなに強いの？
てめえの言ったことが間違いだってことだよな。
โอ้ skill ซากุระแม่ง
素に乗るなよ。
โอ้ยอย่ากลัว เอาจริงไปใช้เกียร์เนี่ย ไม่ต่างดูไม่ต่างกับใช้อาวุธเลยว่ะ มันเพราะมันไม่ใช่พื้นรองเท้าปกติ
の何がわかる。
ไม่เข้าใจสิไม่ได้อยู่ชี้โชว์ดีว่ะ ก็พูดมาสิ
ここにいる全員が
โอ้ยอีพวกปากแจ๋วเงียบเลยแม่กูว่าพวกมึงไม่น่าใช่
押し通す誓い、それが力。ヒーローごっこやってるお前らとは
เฮีย
力の重さが違うんだよ。
ยังไงวะ เป็นฮีโร่แล้วมีศรัทธาในพลังไม่ได้หรอวะแข็งแกร่งไม่ได้ เขาใช้ความแข็งแกร่งในการปกป้องผู้คนไง
まだだよ。だから言ってることとちげえだろって。弱い者いじめクラブに改名しろよ。倒れてるやつ。
คือตัวเธอไม่รู้แต่ไอ้คนอื่นในแก๊งเธอมัน
追い回すようなやつらに
คือแบบ
負けられ。
何それ。知らない。そうか。だから君らあそこに。ちょっとごめんね。
ไม่รู้เรื่องที่ไล่เตะเด็กมอต้น ไม่แล้วตอนที่เจอซาสกิ ไม่รู้เขามอต้น หรือไม่ได้มอง
風鈴が理由もなくこっちにいるのが。お前らあそこで何やってた？
แล้วว่า หลักๆมันคือ คนในแก๊งเธออะ
答えろ。
หลักๆมันคือคนในแก๊งเธอ
見かけない中央にいたからちょっと
เข้าใจไหม แต่เด็กมอต้นค่ะ
でも最初に言い出したのは猿渡なんだ。
ก็ตัวเองก็วิ่งไปด้วยกันไหมล่ะ
もうカメちゃん、そんなのいいから早くとこだったのに。
いやー、ごめんごめん。ありがとう。待っててくれて。続き。
กำลังงงอยู่ บอกแล้ว คือเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ไอการจัดการที่แบบเนี้ยมันทำให้แบบนั่นแหละอีพวกที่อ่อนแอในแก๊งอ่ะเป็นแบบ
すごい。全部一人で倒しちゃったの？君強いんだね。どう？俺たちのチームに来ない？俺たち獅子頭連って言うんだ。
ตอนเข้าแก๊ง
いや、だから。
まだ入ったばっかなんだけどさ、絶対気に入ると思うよ。
だから。
早く行こう。みんなに紹介するよ。
ตื้อจัง
それが
เขาอยากร่วมทีมทะเลาะวิวาทไหมก่อน
ジョージとの出会いだった。
力の絶対信仰ってどういう意味か知ってる？ねえねえ、カメちゃんカメちゃん、聞いてる？知ってる？
るよ。最初に聞いたし。
あのねあのね、誰にも屈することなく自分を押し通す誓いなんだって。
相変わらずね。
力は自由になるためのものなんだって。ゲロ、聞いた聞いた。二人だけでジンクのとこ乗り込んでボッコボコにしたって話だろ。そこら中で話題になってるぜ。沼ちゃんの分までぶん殴ってきたよ。ありがとう。
すげえんだなお前ら。
そりゃ一番の自由人目指してるもん。こんなところで負けてらんないよ。
ああ、力は自由になるためのものだってチームに入るとき教えてもらったでしょ。強い人は一番自由な人なんだって。だよね。
うんうん。一番自由ってなんか楽しそうじゃない。気になれるか競争してんの。みんなも一緒に競争しよう。
その頃のジョージは強くて、誰よりもこの意味をそのまま体現してる太陽みたいなやつだった。ジョージは競争と言ったけど、俺はそんな気はさらさらなくて、人といるのが苦手だった俺がジョージといるとみんなの輪に入れた。楽しかった。
มันก็เหมือนซากุระมาเจอฟูริน
自由になれた気がした。そんなジョージが頭取になれば、チームは絶対もっといいものになると思った。思っていた。
เกิดอะไรขึ้น แบบโจจิเริ่มไม่มีความสุข
ジョージ、どうしたの？中でみんな。
ねえ、カメちゃん。鳥になったんだよね。
うん。
頭取って一番強くて自由なんだよね。
うん。
全然楽しくない。それでね、俺考えたんだ。チーム全体が俺と同じくらい強くなればいいんだ。
ああ、みんなを鍛えるってことだね。中でみんなに話して。富山さん、戸上さん、こいつがジンク、またあいつらか。行こう、ジョージ。
<coughs> เริ่มจากโจจิเหรอ
やられっぱなしで帰ってきたの？やめてよ。そんなんじゃ強くならないじゃん。そしたら自由にしくないじゃん。弱いやつは獅子頭連にはいらない。そうだよね、カメちゃん。
เหมือนสภาพจิตใจ ดู ผิดเพี้ยนไป
なんでそうなるの？そんなことしたって強くは。
頭取は俺でしょ。俺は一番強いんだ。誰にも屈さない。俺が決めるの。わからないなら出てってよ。
わかったよ。でも、ジョージの考えは俺からみんなに伝える。
อืม
皮を剥ぐのも俺がやる。ジョージはみんなと笑っててよ。
泥をかぶると決めた。太陽はみんなから愛されなきゃいけない。たとえ自由になるための力でみんなを縛ることになっても、
ทำหน้าที่แทนโจจิแต่ก็ให้โจจิเป็นหัวหน้าต่อไป
俺も存続させる。
ไม่
太陽がまた顔を出すまで。
มันเป็นเพราะการแบบปฏิบัติตัวของคนในกลุ่มที่มีต่อโจจิด้วยหรือเปล่าถึงทำให้เขารู้สึกแบบเป็นหัวหน้าแม่งไม่หนุกเลยอะไรเงี้ย หรือเขารู้สึก แต่ที่ผ่านมามันก็ อยู่ได้
おい、マジかよ。嘘だろ。お前、本気でやってねえだろ。虫当てる気ねえし、蹴りよける気もねえだろ。お前、何がしてんだよ。
何がしたいんだろうね。
ก็คือหลักๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโทกาเมะเขาก็ เหมือน ก็คือเป็นคนลงมือทำในสิ่งที่ โจจิคิดจะเรียกว่าเป็นการแบบเอา ไอเดียเอาปณิธานของโจจิ มาทำต่ออะไรไหมคือแบบเหมือนว่า ไอสิ่งที่โจจิคิดอะเดี๋ยวเขาเป็นคนทำเองเนาะโจจิก็แบบมีความสุขไป คืออันนี้เราอารมณ์มันเราเหมือนเราเคยพูดไปในตอนก่อนๆหรือเปล่าไม่รู้ว่า เรามีความรู้สึกว่าเหมือนโทกาเมะเขากำลังพยายามทำให้โจจิ รู้สึกพอใจ เหมือนแบบการต่อสู้นี้ดูแบบโจจิดูไม่สนุกก็เลยแบบ ไม่ให้สู้และแต่อย่างโจจิยังสนุกอยู่ก็แบบสู้ต่อไปอะไรแบบนั้นน่ะคือเราก็รู้สึกจากตรงนั้นอย่างตอนแบบตอนซูโอเงี้ยที่แบบโจจินั่งหลับเงี้ยเขาก็โทกาเมะเขาก็ดูแบบเอ้ยมึงไม่ต้องสู้แล้วแบบเขาก็เห็นโจจิไม่สนุกโจจิหลับเขาก็เหมือนเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรโจจิไม่สนุกแล้วอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าโอเคหลักๆมันเริ่มจากการที่เขาแบบอยากให้โจจิยังคงแบบมีเสียงหัวเราะสนุกสนาน แต่เราว่ามันอาจ มันจะไม่ใช่วิธีที่ ถูกต้องหรือเปล่าไม่ใช่ทางออก แต่เหมือนเขาก็อาจจะแบบยึด แบบเชื่อมั่นในโจจิมากเพราะเขาก็อาจจะมองว่าเอ้ย เพราะเอาจริงดูเหมือนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่นะแต่เพราะว่าโจจิต้องการแบบนั้นเขาก็เลยแบบทำในสิ่งที่โจจิต้องการเหมือนทุกอย่างคือขึ้นอยู่กับโจจิ แต่เราก็แบบยังสงสัยในความรู้สึกของโจจิมันเหมือนแบบด้วยสภาพจิตใจเขาด้วยไหมแต่เรารู้สึกว่า จะบอกว่าเพราะตอนนี้คนในทีมไม่แข็งแกร่ง แต่จะบอกว่าเมื่อก่อนที่โจจิจะขึ้นเป็นหัวหน้าทีมมันแข็งแกร่งกว่านี้เหรอเราว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะ แล้วว่าไอ้คนที่มันเพราะว่าบรรยากาศการอยู่ภายในกลุ่มเขาที่ผ่านมามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีจริงไหม เพียงแต่ว่าพอเขาขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วเขาเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างตัวเองกับคนอื่นในทีมมากขึ้นเหรอ หรือยังไง หรือเพราะพอเขามาอยู่ในจุดที่เขาแข็งแกร่งที่สุดมันเลยเห็นความแตกต่างเลยเพิ่งรู้สึกหรือเปล่าเลยเพิ่งรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วคนในทีมเราแบบ มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยแก แล้วมันอาจจะแบบเป็นความเครียดความอะไรในจิตใจเขาที่มันทำให้เขาแสดงออกมา ด้วยความรุนแรงแบบนั้นว่าเฮ้ยแบบแม่งแกออกไปเลยเมื่อไหร่จะแข็งแกร่งที ทั้งที่เมื่อก่อนก็อยู่ได้โดยไม่เป็นไรเขาไปสู้แทนคนในกลุ่มก็มีอย่างเงี้ยทั้งที่เขาก็น่าจะการที่ทำแบบนั้นแต่เขารู้ว่าคนในทีมสู้ไม่ได้เขาก็เลยไปสู้แทนจริงไหม อาจจะแบบเป็นความเครียดความกดดันอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้เขาแสดงออกมาเป็นนั้นส่วนโทกาเมะก็คือแบบ เหมือนโจจิถูกทุกอย่างอ่ะ แต่ก็ยังอยากให้โจจิแบบมีเสียงหัวเราะอยู่ก็เลยแบบเลือกที่จะลงมือเป็นคนทำเอง แต่ก็นั่นแหละมันก็จะไม่ใช่เรื่องของทีมแข็งแกร่งแล้วเปล่าเพราะเหมือน สิ่งที่โทกาเมะทำลึกๆหลักๆคือเขาทำเพื่อโจจิอ่ะ ซึ่งแบบถามว่านั่นมันคือคำตอบทำให้คนในทีมแข็งแกร่งได้เหรอมันก็ไม่ใช่อยู่ดี เพราะตรงนั้นมันเหมือนความคิดนั้นมันเกิดขึ้นมาด้วยสภาพจิตใจของโจจิณ moment นั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นความคิดที่เกิดมาจาก ตรรกะที่แบบ เหมาะสมจริงๆว่าเอ้ยแบบลักษณะว่าเป็นความคิดที่มันผ่านกระบวนการคิดมาแล้วเฮ้ยว่าเราควรจะทำอย่างนี้แบบมี strategy อะไรแบบนั้นแต่เหมือนเป็นอารมณ์ณ moment นั้นที่ทำให้โจจิเขากลายเป็นแบบนั้นน่ะ ก็แบบ สรุปก็ไม่รู้แล้วจริงๆแล้วลึกๆเขาต้องการอะไรเขาอาจจะ มันการต่อสู้นี้อาจจะทำให้โทกาเมะเขาก็ รู้ตัวอะไรบางอย่างไหมว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่โอเค การที่เขาอยากให้โจจิมีความสุขกับวิธีนี้มันอาจจะไม่ใช่ทางออกเราควรอาจจะ ต้องใช้วิธีอื่นไหมหรือถ้าอยากให้ทีมแข็งแกร่งจริงมันต้องเป็นวิธีอื่นไหมยังไง ถ้าโทกาเมะไม่ได้ตามใจโจจิ ขนาดนั้นเขาอาจจะ เราก็ยังคิดว่าณโมตรงเวลานั้นเขาอาจจะแบบ ทำอะไรเพื่อโจจิอย่างอื่นได้ไหมที่แบบทำให้สภาพจิตใจโจจิดีขึ้น แล้วกลับมาสนุกสนานเหมือนเดิม แล้วก็แบบไม่ได้ treat คนในทีมแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบมาแก้ปมกันใหม่หรือเปล่า เนาะ แต่คือแบบ การสู้เนี่ยไม่รู้คือเรารู้สึกว่าเกียร์มันคือไม้อะแล้วมันก็แบบรูปทรงมันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้มีความนุ่มแบบรองเท้าผ้าใบ มันแล้วมันก็มียื่นๆคือมันเรารู้สึกว่าใช้มันเป็นอาวุธได้มันแข็งกว่ารองเท้าอ่ะ มันแข็งกว่าเท้าเรามันแข็งกว่ารองเท้าอ่ะแถมมียื่นๆเนี่ย มันเหมือนใช้อาวุธอ่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe กำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย